เห็นแล้วครับบ่าวเฮง
ฮะ
เห็นแล้วครับ
ต้มหอย
ต้มบักหอย
ครับ
ไป หากินแต่หอยแต่เจ้า
หมักหอยเหาะ
หอยหน่อยมากวะ
น้อยก็มัก
หน่อยแล้วมันดีเนาะ
อืมหอยใหญ่ก็มักมักบ่สุหอย
เฮ็ดจะได้กินนี่
บ่สิต้ม
ต้มหอย
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่โหระพาลงไปต้มลวกจิ้ม
บ่ใส่นี่นะบ่
ใส่หยัง
ใส่หม้อ
ครับครับใส่อยู่ครับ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 เอาละเอาละเอาละ
บักขามบักขามใบบักขามดิขาม
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ ใส่ใบม่อนก็ได้แต่คนมัก
ใส่ยังใบม่อนครับต้มแก้แก้ออกซื้อเป็นบ่
แค่ออกกินสิ
จิ้มน้ำพริกเนาะ
เออมันสีกันเนี่ยโอ้จูบกัน
โอ้มาเซิ่งกัน
เสื่องกัน เสื่องกันมาเสื่องกันบ่ผิดบ่ผิด พี่น้อง
ตำพริกเอาเนาะ
อืมตอนที่กินเจียวอ่ะ
หอยไปวานแหมังเสาแล้วครับพี่น้อง
ต้มเรื่อยๆ จะหาใบมะกรูดก่อนครับ
หาแบบกูดป่ะไป
อืม
ให้ได้ยังไง
ใบมะกรูดขามอ่อน ใส่ไปเลยโอ้มันหอน
พอยัง
ยังมันอุ่น นั่นแหละใส่โหระพาใส่เขาเขาให้เอาลวกจิ้มนะ มันสุกแล้ว
ไฟพอลุกป่ะเองพอเอง
ฮะ
เป่าไฟ
อยู่อยู่นั้นทานอยู่
เจียวขี้เสียบเนาะพอเอง
อุ้ยพ่อหมออุ้ยพ่อหมอรุดโอ้ยพ่อหมอรุด
เอออุ้ย พาหมอรู้นี่ตั้งใจปล่อยมา
หมอมันมันรุดอีหลีรุดมือ
อุ้ย
เจ็บอยู่นะบ่ถือ
เจ็บเลยเนาะสนมัน
บ่ถืออยู่น้อย พ่อหมอรุดพ่อหมอรุดพ่อหมอรุด โอ้ใครหมอหยอง
มายังต้มต้มปลาคอใหญ่ครับ
ยังรุด
ทางหมอรุด
มาเจอพานเจอพาหมอใส่กันไว้บ่าวหยอง
ปลาหมอรุด
เออ
เออ
โอ้บ่าวหยองปลาคอใหญ่ตัวนี้
เอาหมูแดงมาบ่หยอง
ครับหืม
เอาหมูแดงมา
หมดแดง
ต้มปลาคอใหญ่ดิบ่าวหยอง
ครับผม
โอ้ต้มยังต้มโครงวะ
โอ้
ใส่หมดแดงหรอวะ
ปรุงหมดละเดี๋ยวไป จิ้มเอา อืมยัง
โอ้ ปลาขอใครมาให้เด็กหน่อยน้ำเด้อ
บ่มีใคร
บ่มีนะ
บ่
มันออกมาติเนาะ
ตัวนี้ตัวผู้ไม่ตัวผู้
เอาเย็นบ่เมื่อใส่
เขาเย็น
เอาเย็นแต่เมื่อคืน
อุ่นอุ่น
ใส่ทั้งเทิงมันบ่บูดเสียออก
โอ้โหลีลาของบ่าวหยองครับผมต้มปลา
หน้าตาตรง วางไว้ตรงศพเหงามันออก
เมือกออก เมือกออกแสบคือเขาละต้มปลาน่ะ ไม่ได้ว่าหยอง สวนพริกวะ
หัวพริก
โอ้เฮ็ดยัง
เอ็นน้ำพริก
เอ้าเป็นจังไงบ้างนี่
น้ำแจ่ว
ถึงแล้วของข่อย
ดูแล้วก็บอกว่า
สุกเดี๋ยวขอจะค่อยก้อนน้ำมันเลยคิดมา
มื้อนี้ก็ต้องต้มปลาต้มหอยครับผมเมนูรวมกันเลยมื้อนี้
เอาทัพพี่มาข่อยนะ
ถ้าพี่บ่
ใส่อีกใส่อีก
ใส่เฮ็ดหยังข่อย
ละ อยู่ที่บ่หยอง นี่
โอ้หอยโข่งก็มีตัวนี้
หอยหอยหอยลิชิ
เนาะหอยเชอรี่หอยโข่ง
ไม่คือหมอดำแต่
หอยบ่ขาวเนาะ
หมอก็ดำแต่หมอ
โอ้หอยหมอดำโอ้ล่ะหมอต้มมันดำมาซื้อดอก
อ่ะ คอยนะหยอง
เห็ดน้ำพริก
เฮ็ดบ่หยองเฮ็ดน้ำพริก
แม่ละตัว
อืมมีสูตรมีสูตรเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
คนมี
โอ้กินข้าวกินข้าว บ่กินต้มปลาของพี่หยองนะ ฮะ กินบ่
โอ้เคยได้กินปลาทู
เขาก็มาทั่วแย่งกันด้วย
อืม
อืม
กินปลาทะเลเนี่ย
ฮะ
ปลาหนังเกลือก็กินเลย
เดือดละมาหยอง
เดี๋ยวนะ
เดือดแล้ว
เดี๋ยวเกี่ยวมันก่อน เดี๋ยวอ่อนไฟก่อน
ออนไฟออนไฟ
รีไฟก่อน อืมอยู่ระวังเลย
โอเคโอเคโอเค รอแป๊บครับพี่น้อง ในตู้เย็นในตู้เย็น
เอา เดี๋ยวคนละพาไว้นะมันหอม
ใส่
เดี๋ยวคนละพาน้ำมันเสีย
เกี่ยว
หัวละพา จะเข้ากัน น้ำจิ้มนี่บ่ยองน้ำจิ้มนี่บ่ยอง น้ำจิ้มเฮ็ดให้น้ำนะ
จิ้มตัวเดียวกันแหละ
จิ้มนี่ก็ได้
มีพริกบ่บ่หยอง มีพริกบ่เฮ็ดบ่ให้นำเลย โอ้พริกในตู้เย็นมีอยู่
จะเข้ากันเนาะ
สองเมนูเด็ด <laughs> ใส่ไปทีเลยเด้อ
ใช่ไหม
อ่า เอาว่างไงนี่ก่อน สุดยอด
ต้มก็มี
ว่ายังเหี่ยวนะว่ายัง
หอยเหี่ยวเบิดมาต้มด้วยโพด
เดี๋ยวขับบังหัวหอยมันจะกินแห้ง
อาปากขึ้น
ต้ม ต้มปลาสิแล้วล่ะครับ ต้มปลาครับไอ้แกงหอย ครับครับต้มหอยเชอรี่จะเสร็จแล้วครับ ครับผมรออีกแป๊บนะครับผม ครับครับรออีกแป๊บครับ
ผมไปหาซื้อยากินก่อน
ครับ
มันจะกินอะไรจากทีมงานเหล่านี้แล้ว
เออ
คอแห้งโอ้
โอ้เสร็จแล้ว สุดยอด ต้มปลาสูตรบ่าวหยองมาดิ
สุดยอดแล้ว
โอ้อันนี้ของไอ้บ่าวเฮง
มัน เห็นพีพีมันเมื่อย
อันนี้ก็ไอ้บ่าวเฮงนะ
เห็นพีพีเมื่อยเหรออยากให้กินครับ
จะได้อีกบ่าวหยองตำส้มบ่
เบาะละห้อง
โอ้สุดยอดบรห้อง
ตำหุงตำหุง เบาะละห้องเหรอ สับหุงแล้วก็ ตำพริกใส่ตำพริกหลายๆเลย นี่พริก
บ่ได้หรอกซ้ำนี่
ยี่สิบเม็ด ยี่สิบเม็ด
มันต้องสี่สิบเมตรเลยไหม
มันหมดเด้
ปิกมันก่อนนะ
หมดก่อน
อ่าถ่าชิมถ่าชิม
เดี๋ยวแล้ว
เฮ็ดให้กองไทยบ่นี่ อ๋อเฮ็ดให้กองไทยอะไรของน้ำ
มันย้อนแค่นั้นพี่กี่วะ มันย้อนแค่นั้นพี่กี่วะ
ไหน
เฮ็ดที่ละบางแห่งเฮ็ดเฮ็ดเลย
ตับส
เฮ็ดเลย
เห็นเลยโคกมีโคกอีก
ซ้ำนี่ก็เคยน้อยพี่น้องนี่นี่นี่ อืมแกงปลาคอ เฮ้ย แซ่บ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 
เฮ้ยพี่พ้นใส่ละมันย้อน
อีกคน ก็หาว่าครับ ผมกับนางตั้มอยู่ผมก็บ่เห็นหรอกครับ
อืม
ครับครับครับ
เออหูอะไรจะถามครับ
ครับผม
อย่าถือสาก
ครับบ่หยองครับครับครับ
อย่าอย่าถือสากนะครับ
โอ้ครับผมครับครับครับ โอ้บ่หยองหายแล้ว
งั้นได้พี่พงในตู้มีอยู่คอยเฮ็ดไว้อยู่
หาย
เอาแต่บักน้ำมาใส่
นี่บ่
เออคอยเฮ็ดไว้แล้ว
อ๋อ
มีบักน้ำใส่ผงนัวใส่
พริกน้ำเข้าไหวใช่ปะ
เดี๋ยวที่ห้าอันนี้แบ่งใส่หม้อหน่อยไปต้มกินก่อนเนาะ นี่แหละมันจะเป็นเด่น ลองห้องสิเบิ้งโอ้ย ครับผมห้องไก่เสด็จเอาไปกินกันแล้ว
ผมจะพูดเอง แต่คุณดูเยอะ
ชิมกัน เอาตาม
ถวยพ่ออะไรถวยนอกถวยยัง
ผ่านผ่านโอเคโอเค ตอนยองเห็นยกมาแล้วเรียบร้อย
แต่มาเด้อมาตักเขากินเด้อ
มาเด้อครับมาตักข้าวกินเด้อเฮ็ดกับข้าวให้แล้วครับครับเบายังมา
ตักไปตั้งมันเด้อครับ
อะไรพี่สวย
เฮ็ดกับข้าวให้แล้วเบายังมามาเด้อครับ
เออ เออ
มามามาตักไปตั้งมันเด้อเขาน่ะ
ตอนแรกกูก็ว่ามาที่พาลูกเขามาดีๆอยู่มันมาเป็นเอ๋ยเลย
ตอนแรกมาอย่างกับนางฟ้า แม่
โอ้มาแล้วบ่เออ
เวลาส่งกลับมาสภาพ
เดี๋ยวมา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 
ตักแกง
ตะเขาอะ ไปไหม
แกงในหม้อตักไว้อยู่ลุง
เร็วเร็วเร็ว ไปอีก ไปนึง
เดี๋ยวสิกินด้วยกัน
เลี้ยงแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
เออมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาเด้อครับมาเด้อ
นี่ไทยโพสต์ตรงนี้
ฮะโอเคโอเค
มึงเจ้าลงยูทูบ
ยังก็ไอ้เบายองมาอย่างไรนะ หมดแดงลงหม้อบ่
หมดแดงลงหมอมันกินได้
กินกินได้อยู่มั้ง ลองเบิ้ง
หลายแสบหลายเอาเลย
มันยังหลายอยู่พ่ออยู่พ่อตั้งดอก
บอกว่าบ่แห่กินหลายดอก หลายเปลือง
ไม่เขาเขามาแล้ว
กินข้าวกินข้าว
เอาจ้า
กินข้าวด้วยครับเด้อ กินข้าวครับผม
มา
กินข้าวครับ
มาเยอะยากละ
กินข้าวเด้อ
ครบบ้าน
มาลูกกินข้าว
กินกินกิน
เอาเสียบเลยหอยหนึ่ง จิ้มลงไป
น้ำพริกน้ำพริก
นี่เอาพอเลย
ท่านต้มปลา
บุ้ง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไหนนี่เอาไว้จนมดแดงขึ้นเลยปลาเนี่ย
หมดแดงขึ้นปลาเนี่ยวะ
เอาว่ะ
เอาบ่ได้นอนนางเอกก็ก็บ่ยองเอา
ถ่ายรูปเหรอ ไม่เอา
เอา
สภาพบวย
ขอเสียงให้ร้องเพลงบ้างนางเอกเขาบอกว่า
ในบทในบทหนังที่เขาไปเราเพลง
สวัสดีค่ะ
ที่เขาไปเราเพลงเหรอ
จินตลาชัด
นางเอกเป็นกระเทย ตอนแรกก็เป็นผู้หญิงดีๆแหละมาเป็นกระเทยละ
อุ้ยท่านไม่ต้องสอนหน้าผมขนาดนั้น สอนสอนสอน
ครับอร่อยครับ
ครับผมขอบคุณที่
เอาเอาเลยครับเอาเอามาทางนี้เอามาทางนี้เลย
อ๋อครับครับครับ
มามาเพื่อนโอ้
นี่ท่าน